เดตข่าวสารครับ น้องที่เป็นทหารที่ก่อเหตุนะครับ เหตุมูลเหตุมาจากเหมือนเขาไปลาดตระเวนปกตินะครับ แล้วก็มีขี้เมาที่ที่ถือสองสัญชาติด้วยนะครับ พ่อเป็นคนไทยแม่เป็นคนเขมรแล้วเป็นวัยรุ่นทรงแบบก่อกวนคนในหมู่บ้านเอื่อมระอาครับ พูดจาถากถางน้องครับ จนน้องอดทนอดกลั้นไม่ไหวก็เลยเกิดเหตุนั้นนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องด้วยนะครับ
โพสต์เรื่องมันเป็นแบบนี้เองกูไปสืบข่าวมาแล้ว น้องไม่ผิดและน้องก็ไม่ได้คลั่ง สาเหตุที่น้องไปยิงอีพวกชิบหายสองตัวนี่มันแดกเหล้าเปิดเพลงเสียงดังในยามวิกาลทหารเขาจะซุ่มดักยิง ดักดูดงดูโดนเผื่อทหารเขมรมันย่องมาย่องเงียบมาวางระทุ่นระบงระเบิด เขาก็ไม่ได้ยินคราวนี้น้อง ก็เลยไปเตือนพวกมันแล้วพวกมันก็ด่าน้อง เออเสียเสียหายหายน้องเขาก็เลยเครียดโดนด่าจากคิดถึงวงคิดถึงบ้านทางโอ้ยทุกสิ่ง น้องเขาก็เลยซันโวมันไอ้ชิบหาย น่าจะตายห่าไปได้นั่นนังหีสักสองตัวมึงอะไม่น่ารอด คลิปนี้ฝากถึงผู้ใหญ่บ้าน กำนัน นายกอบตอบตหรือว่าฝ่ายปกครองต่างๆมึงต้องกำหนดเลยว่าถึงสองทุ่มหรือสามทุ่มไม่ให้ชาวบ้านเปิดเพลงเสียงดัง แดกเหล้า ส่งเสียงรบกวนทหารเพราะว่ามันถึงเวลาทำงานของทหาร ต้องดูโดรน ต้องวิทยุสื่อสารก็ต้องใช้ แล้วคราวนี้เผื่อทหารมัน ทหารกัมพูชามันย่องมายิงจะว่าไง กูรู้สาเหตุแล้ว สาเหตุที่น้องไปยิงอีสองตัวนั้นก็เพราะว่าอีสองตัวนี้แดกเหล้าเปิดเพลงเสียงดังน้องไปเตือนแล้วด่าน้อง ไอ้เหี้ยกูนึกแล้วไง ไม่มีผิด ว่าน้องต้องเครียด ก็เพราะมีอีพวก